แผ่แสง ธรรมชาติแห่งจิตถาม คำถามแผ่แสงคืออะไรคะ คุณนพ ช่วยชี้แจงสว่างกับคำนี้ให้ด้วยค่ะ ตอบ แผ่แสง แผ่บุญตามแนวพุทธ เรานั่นแหละครับ แผ่ความสุข แผ่ความปรารถนาดี สำคัญคือใช้ความรู้สึกแผ่ออกไป ไม่ใช่เพียงภาษาพูด เพราะความรู้สึกเป็นภาษาของจิตวิญญาณ เขาจึงจะสื่อสารรับรู้ได้ครับ บางคนแผ่ความรู้สึกออกไป ถ้าละเอียดขึ้นก็จะรู้สึกขนลุกขนชัน ปิติสุขสกราว แผ่ซ่าน เกิดขึ้นเป็น กระแสออกไปเป็นระลอกระลอกแนวนี้ล่ะครับ เหมือนทางพระบอก ช่วงทำบุญเกิดปิติแล้วให้แผ่ความรู้สึกนั้นออกไปนั่นแหละครับ หรือช่วงที่เราดูหนังแล้วช่วงที่ซาบซึ้งใจปิติร้องไห้ นั้นก็เช่นกันครับ คลื่นที่สั่นสะเทือนจะวิ่งไปตามจักระ มิติจักระที่ 4 ใจ ตื่นเต้นใจสั่น มิติจักระ 5 คอ ตื้นตันจนจุกคอ มิติจักระ 6 ตา ซาบซึ้งน้ำตาไหลเอ่อล้น หรือเอาง่ายๆกว่านั้นคือทุกอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรสชาติ อาหารอร่อย ก็แผ่ความอร่อย แผ่ความรู้สึกอิ่มให้มวลมนุษยชาติ จิตวิญญาณที่หิวโหย เอธิโอเปีย เขาก็จะอิ่มอร่อยได้ตามเราครับ แผ่ความรู้สึกอบอุ่น โอบกอดรักด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่ง ส่งกระแสความปลอดภัย ผู้คนที่ไร้บ้านช่อง ที่โดนแผ่นดินไหวไร้ที่พึ่ง เขาจะรู้สึกอบอุ่นตามจิตเราครับ หรือเราแผ่ความว่างว่างวางใจ จิตผู้ที่อึดอัดขัดเคืองใจทุระทม มืดแปดด้าน เขาจะคลายทุกข์ได้ไว เขาจะปล่อยวางใจ คลายใจได้ไวเช่นกัน เพราะอย่าลืมว่าทุกสรรพสิ่งคือคลื่นหลากหลายระดับมารวมตัวกัน ก็เกิดเป็นทั้งรูปนามทั้งจักรวาล เมื่อเราแผ่ส่งคลื่นออกไป พลังนี้จะเข้าไปแทรกซึมให้อยู่กับทุกอนูรูปธรรม ให้สุขและคลายตามเราเช่นกัน I am right เราคือแสงธรรมชาติ หน้าที่แสงคือแผ่ขยาย เพื่อยกระดับจิตมวลรวมให้กลับคืนสู่ความเป็นแสงร่วมกัน นี่แหละครับ หน้าที่ของเราเราท่านท่าน แผ่แสงก็เช่นกันนั่นเอง ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะกระพรมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ